ยังอยู่กันที่พื้นที่ของอำเภอสะเดานะคะคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็ไปรวบแก๊งคอลเซ็นเตอร์ได้ค่ะโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะตม.สงขลาค่ะก็ได้ร่วมกับตำรวจภูธรภาคเก้านะคะรวมไปถึงตำรวจสภ.สะเดาด้วยค่ะไปจับกุมตัวนายลิมเซ็กฮงค่ะก็คือชาวมาเลเซียนะคะอายุสี่สิบปีตามหมายจับของสภ.เมืองขอนแก่นค่ะ โดยออกโดยศาลจังหวัดขอนแก่นสืบเนื่องจากนางรุ่งทิพย์ณครังสุอายุสี่สิบเก้าปีอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นเข้าแจ้งความที่สภ.เมืองขอนแก่นว่าถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกให้โอนเงินเข้าบัญชีธนาคารไทยพาณิชย์สาขาคลองแงะชื่อบัญชีนายมาหามะคามิจำนวนเงินเนี่ย เก้าหมื่นห้าพัน เก้าหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทค่ะคุณผู้ชมโดยอ้างตัวว่าเป็นเจ้าหน้าที่ไปรษณีย์แล้วก็เป็นอดีตผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่ด้วยพลตำรวจโทบุญเลิศบุญเลิศใจประดิษฐ์นะคะซึ่งก็ได้มีการร่วมกันติดตามจับกุมตัวนายคนนี้ได้ที่บ้านด่านนอกชายแดนไทยมาเลเซียขณะที่กำลังหลบหนีกำลังจะกลับประเทศเลยค่ะ ได้พร้อมกับนายอาหามะคามิเจ้าของบัญชีนี่แหละแล้วก็วินมอเตอร์ไซค์รับจ้างด้วยหนึ่งคนในขณะที่นำตัวชาวมาเลเซียคนนี้ไปที่ห้องพักนะคะ โดยการจับกุมในครั้งนี้ค่ะได้ของกลางเป็นบัญชีธนาคารต่างๆเนี่ยจำนวนแปดเล่มบัตร เอ ที เอ็ม แปด ใบเงินสดจำนวน หนึ่งแสน บาทและมีภาพในขณะที่ผู้ต้องหาไปกดเงินจากธนาคาร ที เอ็ม บี ธนาคารกรุงไทยกสิกรไทยที่บ้านด่านนอกด้วยนะคะเบื้องต้นเนี่ยนะคะผู้ต้องหาก็รับสารภาพว่าได้ร่วมกันทำความผิดจริงค่ะ